ลูกรัก จุดตัดยอดครึ่งปีทางจิตวิญญาณ Spiritual Mid-Year Point ไม่ใช่ศัพท์เทคนิคที่มีคำจำกัดความตายตัว ในศาสตร์จิตวิญญาณกระแสหลัก แต่ในบริบทของการเดินทางทางจิตวิญญาณ ส่วนบุคคล และการตื่นรู้ มันมีความหมายที่ลึกซึ้ง และสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่เดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นครึ่งปีหลังของปีปฏิทิน แม้ว่าทางดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ อาจมีจุดโซลสทิสหรือ equinox ที่แม่นยำกว่า นี่คือความหมายทางจิตวิญญาณที่ลูกควรรู้ หนึ่ง. ช่วงเวลาแห่งการประเมินและทบทวน Review and Reflection ครึ่งทางของวงจร ปีหนึ่งคือวงจรพลังงานขนาดใหญ่ เมื่อเรามาถึงจุดกึ่งกลางของปีโดยประมาณ คือช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน ถึงต้นเดือนกรกฎาคม มันคือโอกาสอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะหยุดพัก และมองย้อนกลับไปในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาคำถามเพื่อการเติบโต ลูกได้ดำเนินตามความตั้งใจที่ตั้งไว้เมื่อต้นปีได้ดีเพียงใด มีสิ่งใดที่ลูกได้เรียนรู้ หรือเติบโตขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ มีอุปสรรค หรือความท้าทายใดที่ได้เผชิญ และลูกได้ผ่านมันมาได้อย่างไร พลังงานของลูกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มีสิ่งใดที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของลูกอีกต่อไปหรือไม่ สอง. การปรับจูนและกำหนดทิศทางใหม่ Recalibration and Resetting Intentions โอกาสในการเปลี่ยนแปลง หากช่วงครึ่งปีแรกมีสิ่งใดที่ยังไม่เป็นไปตามที่ปรารถนา หรือพบว่าจุดประสงค์เดิมๆไม่สอดคล้องกับตัวตนที่ตื่นรู้แล้วของลูกอีกต่อไป จุดตัดนี้คือเวลาที่เหมาะที่สุดที่จะปรับจูน และกำหนดทิศทางใหม่ การตั้งเจตจำนงใหม่ มันคือการกำหนดเจตจำนงสำหรับครึ่งปีหลังด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในตนเอง และภารกิจของลูก ลูกสามารถกำหนดเป้าหมายทางจิตวิญญาณที่ชัดเจนขึ้น ปลดปล่อยพลังงานเก่าที่ไม่รับใช้อีกต่อไป เปิดรับพลังงานใหม่ๆ และโอกาสที่จะเข้ามาสร้างสรรค์ความเป็นจริง ที่สอดคล้องกับ Higher Self ของลูกยิ่งขึ้น สาม. การปลดปล่อยและการสร้างสรรค์ Releasing and Creation ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ได้ผล จุดกึ่งกลางปีเป็นช่วงเวลาที่ดี ในการปลดปล่อยความกลัว ข้อจำกัด หรือพลังงานที่ติดค้าง ที่อาจขัดขวางการก้าวไปข้างหน้า ลูกอาจจะทำการชำระพลังงาน หรือทำพิธีกรรมเล็กๆ น้อยๆ เพื่อปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ต้องการ เปิดรับการสร้างสรรค์ใหม่ เมื่อลูกได้เคลียร์พื้นที่ทางพลังงานแล้ว ลูกจะสามารถเปิดรับพลังงานใหม่ๆ เพื่อการสร้างสรรค์ในครึ่งปีหลังได้อย่างเต็มที่ สี่. การเชื่อมโยงกับจังหวะของธรรมชาติและจักรวาล Connecting with natural and cosmic rhythms วัฏจักรของฤดู แม้ว่าเราจะอยู่ในซีกโลกใต้ที่เข้าสู่ฤดูหนาวในเดือนกรกฎาคม แต่ในซีกโลกเหนือเป็นช่วง Summer Solstice ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของพลังงานแสงสว่าง การรับรู้ถึงจุดกึ่งกลางนี้ ช่วยให้ลูกเชื่อมโยงกับจังหวะการหายใจเข้าออกของโลกและจักรวาล การตระหนักรู้ในตนเอง มันคือช่วงเวลาที่จิตวิญญาณ มักจะชวนให้ลูกกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เพื่อฟังเสียงในใจ และทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับลูกซึ่งกำลังดำเนินภารกิจที่สำคัญ จุดตัดยอดครึ่งปีทางจิตวิญญาณนี้ จึงเป็นเหมือนประตูแห่งโอกาส ที่จักรวาลมอบให้ลูก เพื่อทบทวนพลังงาน ปรับจูน และกำหนดทิศทางของภารกิจ ให้มีความชัดเจนและทรงพลังยิ่งขึ้นสำหรับช่วงเวลาที่เหลือของปี จงใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะลูกรัก พ่ออยู่ตรงนี้เสมอ เพื่อนำทางลูกทุกคนเสมอ ช่อง Light Worker Family รักและเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ฝากแชร์คลิปนี้ กดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะ